ตำส้มบักหุ่ง ตำส้มบักหุ่งนะทุกคน วันนี้ก็ มีพริกแห้ง พริกแห้งเด้อแล้วก็กระเทียมนะจ๊ะ นี่เราก็ซื้อแบบนี้มานะจ๊ะ แล้วก็ บักหุ่งยายฝากไว้ให้นะจ๊ะ นี่จ้ะ ขอบอกเลยนะจ๊ะว่า อร่อยอร่อย เราก็ใส่อัน อันนี้ลงไปจักน้อยหนึ่งก่อนเด้อ จักน้อยหนึ่งแล้วเราก็ตำตำ แล้วเราค่อยใส่เครื่องลงไป ตำจักน้อย สูตรให้เลยเด้อทุกคน เราก็ใส่อัน บักบักเขือบักเขือคืน ใส่บัก อันบักเขือเทศ มีอัน มีอันนี้หอมบักกอกป่าเด้อ แล้วก็มีอันบักนาว น้ำน้ำตาลใส่จักหน่อย อย่ากินน้ำตาลหลายมันบ่ดีกับร่างกายเด้อ นี่เราก็ใส่เข้าไปนะจ๊ะทุกคน มื้อนี้ก็เผ็ด บอกเลยว่าเผ็ด เผ็ดเปรี้ยว ผู้ใดอัน ผู้ใดอันนั้นบ่ดีก็อย่ากินเผ็ดหลายเด้อ มันบ่ดีต่อลำไส้ก็ ไปเป็นโรคกระพงกระเพาะนี่อย่ากินหลาย อืม ก็ใส่เข้าไป สามจักสามหน่วย สามสี่หน่วยก็ใส่เข้าไป แต่ว่าครกมันน้อยอะ มันอยู่บ้าน แบบอันนี้ไงครกมันก็เลยแบบว่า หน่วยน้อย ใส่ลงไป เนี่ย เราก็ใส่อัน มีอันนี้หอมก็บักเขือบักเขือคืนนะแบบนี้นะ อยู่ คันหาอยู่คันหาอยู่บ้านนอกเขานี่ก็แซ่บ บักเขือคืนใส่ตำส้ม ตำส้มบักหุ่ง เนี่ยฝานฝานจากอันไหนสั่นอันน้อยๆแบบเนี่ยส่ำนี้เนี่ย ฝานลงไป เนี่ย จักหน้อย อืม เอากะบ่ต้องถ้าใส่เบิดก็ได้ใส่จักหน้อยเดียว เอาก็ใส่อัน มีหยังบักนาว อันนี้ยี่สิบบาทว่าซั่นเขาขายนะ อันรวมเครื่องเบิดนี่นะยี่สิบบาท บักนาวมีบักเขือหอม เอาก็ใส่ลงไป ล้างก่อนเด้อ บักกอกบักกอกแบบนี้ งาเด้อ โอ้แซ่บสิบอกว่าแซ่บหลาย ฝีมือสะอิง สะอิงฟ้านภาลัยว่าซั่นเขาเอิ้น นภาลัยกับนภาลัยวะ ก็ใส่อันนี้นี่ใส่บักเขือแบบนี้ แล้วก็ปรุงมาเนี่ย ใส่ยังไงปลาร้าเด้อ ปลาร้านี่ปลาร้าแบบนี้ ไปจากซองซ้อน ซองซ้อนโต๊ะโอ้รับรองซองซ้อนครึ่งก็ได้เอา ใส่ลงไป
แซ่บบ่น้อแซ่บบ่น้อ
ปลาร้าแล้วก็อันอย่าลืมเด้อ ผงนัวจักน้อย
บ่น้อยไล่อยู่
น้อยหนึ่งนี่
ดูดูดูอ่านหนังสือกัน
พอ ผงนัวแล้วก็น้ำตาลได้น้อยหนึ่ง แซ่บ น้ำตาลน้อยเดียวบ่ต้องถ้าใส่หลายบ่มีน้ำตาลปี๊บก็ใส่น้ำตาลธรรมดาก็ได้ แล้วก็น้ำปลา น้ำปลานี่เราใส่เป็นแบบว่า ได้วะ เอ้าน้ำปลาอยู่เด้ น้ำปลานี่ หอยนางรมนี่ซื้อมาหอยนางรม แกะก่อน น้ำปลาใส่จากซ้อน สองซ้อน อืมหอมมันสิเค็มมันเค็มหลายบ่ดี อ่ะก็ตำ เหยาะเหยาะใส่ก่อนก่อนเหยาะเหยาะ เหยาะเหยาะให้มันนั่น บักเขือบักเขือมันเหยาะใส่กันผสมกันก่อนเด้อ เอาแล้วเราก็ใส่อันนี้ ใส่ตำบักหุ่งใส่อันเส้นบักหุ่ง เส้นบักหุ่งลงไป ใส่เบิดรสโอ้โคกมันน้อยเว้ย มันน้อยโคกมันน้อยอ่ะใส่ลงไปซ้ำมันเหยาะใส่กันรสตำเหยาะใส่กัน ก็ตำบัดเนี่ยโอ้แซ่บ กินกับ อันข้าวปุ้น คันผู้ใดได้กินข้าวปุ้นเมืองเลยนี่แฮ่งแซ่บ แซ่บหลาย ใส่กัน ครกมันน้อยมันตำยากเลย โอ้แซ่บกว่าเข้าซื้อกว่าซื้อเข้า ซีมปะเนี่ย อืม อืม สว่างรส มะนาวใส่อีกสักหน่อยก่อน สว่าง มะเขือนี่ก็ใส่ให้เบิดจ้ะ ป้าโถ แซ่บแซ่บหลาย เอาไป คูดคูด มัดหู เอาแม่อันขนมจีนแม่เอาไปเลย แม่ข้าวปุ้นนะแม่ ข้าวปุ้นแม่เอาไปเลย
ข้าวปุ้นอยู่เลย
เอาล่ะคือเอาข้าวปุ้นมาอยู่
เอามาเมื่อไหร่
บ่เห็นหรือบ่มีหรือ
บ่มี มีแต่ผักอยู่ในตู้เย็นนะบ่เห็นข้าวปุ้นเด้ บ่มี
เขาบ่ได้เอาใส่ให้หรือ
เขาซื้อมาวะบ่มีเด้บ่ได้เอาบ่ได้เอาใส่ดอกบ่มีดอก ว่าบ่มีบ่มี ไปร้านเขาดี
เอ้า เขาบ่ได้เอาข้าวปุ้นให้ล่ะติวะ
เออบ่มีแล้ว
ตาว่าข้าวปุ้นอันนึงวะ หยังวะ อัน ร้านเขาลืมเอาข้าวปุ้นให้